สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะพี่แอนค่ะ
หมออุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆนะ
Yes sir yes sir
แต่ว่ามันจะเป็นโอ้คุณหมอ
คุณหมอมนุษย์ต่างดาว
แต่ว่ามาคราวนี้หมอ
เอ เลี่ยน
หมอกลายเป็นเอเลี่ยนไปแล้วนะ
ข้างนี้นะทุกคนน้องอุ้ม
ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหม น่ากลัวมาก ห้องก็มีความแบบ ลึกลับขึ้นมาไง
พี่แอนคะแต่ว่ามันเป็นโรงพยาบาลนะคะทำไมเป็นโรงพยาบาลเอเลี่ยนอะ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน ทำไมเป็นแบบนี้
อาจจะโดนสารเคมีอะไรบางอย่างนะ
ก็หมอคนนั้นน่ะชอบทดลองมั่วซั่วไงทดลองไปทดลองมาเป็นกลายเป็นปีศาจเลย
โหดูดิห้องนี้กลายเป็น ห้องแบบทดลองสารเคมีเพียบเลยนะคะน้องอุ้มมี่
เดี๋ยวลงไปเยอะประมาณนั้นอ่ะเออ
เออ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 
เดี๋ยวลงไปเยอะลงไปเยอะ
เออเออ
พี่แอนอยู่ตรงนั้นเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้พี่แอนต้องทำอ่าแบบนี้พี่แอนกระโดดไปเลยไม่ต้องไม่ต้องย่อ
เดินเลยเหรอเดินไปเลยเออ
อืม
อ้าวนายมายืนอะไรตรงนี้เนี่ยรีบไปรีบไปซิมันขวางทางฉัน
ผู้ชาย ผู้ชาย ไปทางหนูพี่แอน
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตาถั่ว
ตาดี
ตาถั่ว
มาถึงตรงนี้แล้วกดปุ่มสวิตช์เปิด
กระปุ่ม คล้ายๆกับอันนั้นเด๊ะๆเลยอะแต่ว่าเปลี่ยนไปนิดหน่อยเอง
เปลี่ยนไปก็คือสีเขียว
ใช่
พี่อยากให้มันเห็นตัวตัวเองรู้ป่ะถ้าเวลาเราเห็นตัวของตัวเองอ่ะมันจะเล่นง่ายขึ้นนะ
ใช่แล้วมันแล้วไม่ไม่ต้องทำเหมือนเมื่อกี้ด้วย
แต่อันนี้คือไม่เห็นตัว
เมื่อกี้พี่แอนไม่ต้องทำแบบนั้นแบบขยับไปใกล้ก็ได้นะเกิดไม่เห็นตัว พี่แอน
นี่เหรอเห็นเท้าตัวเองไหมไม่เห็น
เห็นแต่อันนี้อ่ะเข้าไปเลยพี่แอน เหมือนกันเด้เลยเหมือนกันเด้เลย
ยิง
ก๊อปปี้กันมา
ยิงปุ๊บก็มาตรงนี้ปั๊บเลยนะ
ใช่เหมือน
แต่เราแค่อยากรู้ว่าหมอทำไมกลายเป็นเอเลี่ยนไปได้
ก็เขาทดลอง
น่าจะทดลอง น่าจะทดลองกับตัวเองแน่เลยวันสงสัยคราวนั้นน่ะจับคนมาทดลองใช่ปะ
เออแล้ว
แต่ว่าคนหนีไปหมดไง มาคราวนี้ก็เลยจับตัวเองมาทดลองแทน
คนบ้าแล้วเว้ยน่ากลัว
แกจะไปไหน มาให้ฉันทดลองซะดๆวันนี้
อุ้ยคีรั้งนี้เดินช้ามากว่ะ
ฉันอาจจะจับแก มาทำเป็นหนูทดลองสารเค
โอ้โหจี้เสียงดังมากเลย
สารเคมี
บอกลูกสาเฮ้ยไงสารเคมีเนี่ย ต้อง เปลี่ยนเข้าไปในห้องทดลองเลย
อุ้ย อ้าวปล่อยฉันออกไปฉันไม่อยากอยู่ในแน่
เดินเข้าไปเอง
อุ้ย เข้ามาปุ๊บวิ่งเร็วป๊อปเลยอะ
ใช่มันก็จะช่วยให้เราวิ่งเร็วนั่นน่ะ
อึ๊บจึ๊บอึ๊บจึ๊บอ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 ึ๊บ ขุดดิน
พี่แอนไม่ลงตามดินไปด้วยอ่ะ พี่แอนเดินเร็วจนมันลงไม่ได้เลย
ฟุ๊บตกใจหมดเลย
นึกว่าตกลงน้ำอุ้ยนี่ไง นี่มันเอเลี่ยน เอเลี่ยนขำการ์ดเลยว่ะเดินเร็วได้ไหม
ก็นี่แหละมันทำให้เราเดินเร็วนี่แหละ
อ๋อจุดสีเหลืองๆนี่แหละทำให้เราเดินเร็วพี่แอนขยับไปใกล้ๆแล้วค่อยกระโดดเลย
เออ ดูดิมีสายฟ้าฟาดแบบพัวพัวด้วยอะ
ไม่ใช่สายฟ้าพี่แอนเขาเรียกว่า เงาเงา
มือ มือมือฉันเหรอ
เออมือพี่แอน
เฮ้ยต่อไปไปไหนอะเอาไปตรงนี้
มือพี่แอนสีขาว ดูดิมือพี่แอนขยับตลอดเวลาเลย
ฉันจะผ่านไหม อ้าว
ก็ใช่ไหมคะพี่แอน ตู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  หมายเลขที่ท่านเรียก ไม่ตอบเราเลย ค่ะ
ฟึบ ผ่านมาแล้วต่อไป
อุ้ยเลเซอร์ยากเนี่ย ยากนิดหน่อยแต่ก็พี่หนูผ่านได้
นี่เป็นไงเก่งปะล่ะ
นี่ไงสารปรชดปรชด
เก่งปะล่ะเก่งปะล่ะ
สารปรชด
สารประหลอด
ที่สวย
ทำไมไปไม่ได้ทำไมไปไม่ได้โอ้ไปได้แล้ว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 
จะคืนกลับมา
ไปได้แล้ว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 ต่อไปต่อไปต่อไป
ไม่น้ำมันจะกิน
ต้องผ่านแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวมันกำลังหมุนมันกำลังหมุน มันกำลังหมุนมันกำลังหมุนอุ้มมี่ต้องใจเย็นนะ ต่างดาวเมื่อกี้
เมื่อกี้ขอดูใหม่หน่อยขอดูใหม่
ทำไมเดี๋ยวพี่กระโดดลงไปให้ดูใหม่นะ นี่เป็นไง
มันเขาว่าแมปค้าง
หลุดหลุดโลกเลยอะ
ไปทางนี้จบแล้วนะไม่ต้องไปทางนู้นเลยยาก
ไม่เราต้องไปกดปุ่มไง เอานี่นายทำไมไม่ไปอ่ะเอาไม่ไปหรอกเพราะฉันกลัว โอ๊ยนายนี่ป๊อตจริงๆเลยดูฉันจะกระโดดให้ดูยา นี่มันเออ กูว่าแล้วทำไมเขาไม่มา
เลเซอร์เต็มเลย
เลเซอร์เต็มเลย ฉันจะไปเอง
แต่หมุนนี่นะประเด็นเน็ตเลเซอร์
ฟังฉัน ดูฉันเป็นตัวอย่างฉันจะผ่านมันไปให้ได้ผ่านโชคชะตา ให้ผ่าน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  เป็นไง เป็นไงโชคโชคชะตา นี่
อุ้ย มันนิ่งมันนิ่ง
ทำไมมันนิ่งไง พอเจ้าเออเดินแล้ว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 
โอ้ยดูตามมันด้วย
พอเจ้าข้าอยู่นี่พอเจ้าเอา พอเจ้าทำไมมันนิ่งอะ
อุ้ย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 มันตะเบะมันตะเบะมันตะเบะ
เฮ้ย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  อ้า ฉันกลัวแล้ว
มันจะตามมัน มันมันตามเหมือนพี่แอนหันหลังไปดูดิ
หลอดใหญ่มาก
พี่แอนมันตามอยู่มันไปดูที่ด้านหลังอ่ะ
มาดิ ข้าจะทดลองสารเคมี
มาเลย มาเลย
X
เอามา
ไอ้บ้าเหรอจะมาทดลองกับข้าได้ยังไงข้าไม่ยอมให้เจ้าทดลอง เฮ้ยไอหมอบ้า มาดิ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 มามามา มาดิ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  มาดิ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 มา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  มาดิมาดิมาดิ ไม่ได้แล้วไม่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 
เลยหลอกล่อแต่นี่มากกว่า ถ้าเกิดมันเดินเข้ามาได้ข้างในนี้เราจะขับมุนีกากากเลยล่ะ แต่มันเดินเข้ามาไม่ได้เฉยๆ
ฟุบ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 ใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านลงลาวากันแล้ว อ่าน้องอุ้มให้กำลังใจพี่ด้วยนะ ไป
โอเค
ต่อไปเป็นแสงเลเซอร์
ก็คือเวลาเรา cast เกมมันควรจะมีอะไรวุ่นๆนิดนึง
ชุบ ชุบ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะหนี
เนี่ยเนี่ยเราให้มันหนีบดิเราให้มันด่า มันจะได้จะได้แล้ว อย่าไปดูอย่าไปดู
อันสุดท้ายแล้ว
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
เฮ้ยเนื้อชิ้นเนื้อเพื่อนเรา ชื่อยังบอกบอกเลย
อือหือ
แบบนี้เรา หนึ่งคือเพลงเชียร์อันดับโลกเลยนะ เออตอนที่เรามีคุมสีขาวอะกระโดดได้แต่พอคุมสีขาวกระโดดสองครั้งนี่พี่แอน เออได้แล้ว ทุกคน
หยิบ หยิบปืน
ปืนอะไรวะนี่ไม่เคยเห็นอ๋อปืนที่เอาไว้ใช้กำจัดเอเลี่ยน
หมออยู่ไหนอะอุ้ย เอ้าทำไมอยู่ที่
เลือดมันเยอะเกินแล้วมันก็เดินเร็วด้วยอ่ะ มันลอยมาเลยอ่ะ
อันนี้ ยังยัง
คุณหมออย่า แล้วหมอชั่วร้ายดิ
หมอ
หัวหัวกลับมาแล้วหัวสีหัว
หมอ หัวกลับมาเป็นสีขาวแล้วเหรอ
เฮ้ย
อยู่ข้างใน คนปืนหายแล้วต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ
subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แอนกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนดีนะคะทุกคนอุ้มไม่ได้มาด้วยไม่งั้นพี่ไม่งั้นอุ้มชัวร์กับพี่แอนแน่ๆเลยไม่มีปืน